ทางนี้แหละ ตรงนี้เลย
สวัสดีพวกรีไอดีผมมีวิธีเล่นผ่านไอ้สุ่มกาชาโดยไม่ต้องเล่นด่าน
ออกไปผจญภัยกันไหม
ลองแต่ที่การติด
สองนะครับ อืม
ว้าว
พอเราถึงหน้านี้ใช่ไหม ไปไปถึงหน้าปัดแผนที่ก่อน
เลื่อนไปทาง
แล้วก็ทำตามผมนะ ไม่ต้องเสียเวลาเล่นด่านสอง เนี่ยเปิดหน้าหนังสือปิดเน็ต เปิดเน็ต เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้านี้มา ถูกจำกัดการใช้งานคอนเทนต์นะครับ โอเคเนี่ยก็ว่าเนี่ยโหมดฝึกหัดดังกล่าวสมบูรณ์แบบแล้ว เราก็กดรับจดหมายเลย
มีข่าวดีเพียบเลยค่ะ อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลสวัสดี
เนี่ยเราไปสูบเลย ไม่ต้องเสียเวลาเล่นด่านสอง
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า ขอให้ฝันเป็นจริง
อ่านหนังสือหน่อยนะ
เก่งมากแมกนัม
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
เนี่ยเทลไม่ออกก็เลิกเลย เปลี่ยนดีแค่นี้แหละ